สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ผู้สนใจการเกษตรทุกท่าน สำหรับวันนี้สวนเกษตรวันหยุดของเราก็จะพาพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ผู้สนใจการเกษตรทุกท่านเนี่ยมาดูวิธีการสาธิตการเสียบยอดฝรั่งแบบ เสียบลิ่มแบบ 2 ชั้นนะครับ ซึ่งการเสียบลิ่มแบบ 2 ชั้นนี้ก็มีเกษตรกรหลายท่านรวมทั้งตัวผมเองด้วยเนี่ยก็ใช้วิธีการนี้ ในการเสียบยอดฝรั่ง แล้วก็เสียบยอดพืชชนิดอื่นอยู่ เป็นประจำนะครับ เพราะว่าวิธีการเสียบยอดฝรั่งหรือการเสียบยอด พืชชนิดอื่นเนี่ยที่ก็สามารถทำได้หลายวิธี แต่สำหรับวันนี้ก็จะมานำเสนอวิธีการ เสียบยอดฝรั่งแบบเสียบลิ่ม 2 ชั้นครับ มาดูอุปกรณ์ที่เราต้องมีเลยนะครับ เนี่ย ตัวที่จำเป็นมากที่สุดเลยก็คือต้นตอครับ สำหรับต้นตอครับท่านจะใช้ฝรั่งขี้นกฝรั่งทนไส้เดือนฝอยรากปมนะครับหรือว่าฝรั่งสายพันธุ์ไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็ให้ใช้พวก ตอฝรั่งที่ทนไส้เดือนฝอยรากปมเช่น พวก พันธุ์เคยูกาดโอกินาวาตอเทพสุโขทัยอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งที่นิยมใช้กันก็มีอยู่สามสายพันธุ์นะครับณปัจจุบันนี้สำหรับตอฝรั่งทนไส้เดือนฝอยรากปมที่เห็นอยู่นี้ก็เป็น ตอฝรั่งโอกินาวานะครับที่ผมเพาะไว้ หลังจากที่เราเลือกตอได้ครับตอที่เราใช้นะครับ เราก็จะใช้ประมาณสักต้นเท่าตะเกียบต้นเท่าดินสอนี่ครับก็สามารถที่จะใช้ในการเสียบยอดได้หรือทาบกิ่งได้นะครับสำหรับต้นตอฝรั่งที่เราเพาะไว้เอง หรือว่าเราจะซื้อมาก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านเลยนะครับ สำหรับต้นตอนี้นะครับท่านก็ก่อนที่จะเสียบเนี่ยครับท่านก็ให้งด น้ำนะครับประมาณสักครึ่งวันเพื่อให้หน้าดินในถุงนี้แห้งก่อนนะครับเนี่ยหน้าดินตรงนี้นะครับให้แห้งอยู่ประมาณนิดนึงอันนี้ก็ไม่แห้งมากเท่าไหร่นะครับ ก็ยังดูชุ่มชื้นอยู่บ้างนิดนึงครับ อันนี้ก็นำมาสาธิตให้ท่านดูนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่ชาวสวนฝรั่งที่ระดับชั้นเซียนที่เขา ใช้ต้นตอมาเสียบเนี่ยก็จะมีการแนะนำกันว่า ต้นตอพวกนี้นะครับก่อนที่เราจะทำการเสียบนี่ให้งดน้ำสักครึ่งวันหรือว่า 1 วันก่อนที่เราจะนำมาเสียบ ก็จะทำให้ต้นตอพวกนี้นะครับ รับยอดได้ดีขึ้นครับ ต่อมามีดคัตเตอร์นะครับ ตัวนี้มีดคัตเตอร์เนี่ยเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นนะครับ ท่านจะใช้ มีดคัตเตอร์ มีดที่ใช้ในการติดตาตอนกิ่งเสียบยอดอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่ามีดเนี่ยนะครับจะต้องมีความคมนะครับ ถ้ามีดยังไม่คมเนี่ยท่านก็ลับมีดให้คมเสียก่อนนะครับก่อนเพราะว่าความคมของมีดเนี่ยจะมีผลทำให้แผลฝรั่งนี้เรียบเนียน เวลาที่เรานำไปเสียบเนี่ย แผลของเขานี่ก็จะสนิทกันเร็วขึ้นครับนี้ตัวอย่างที่เห็นนี่ หลายๆคลิปผมก็นำมาให้ดูแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแอลกอฮอล์นะครับเรานำมาใช้ในการฉีดเพื่อที่จะทำความสะอาดมีดคัตเตอร์ที่เราจะนำมาใช้ในการที่จะปาดแผลนะครับทั้งต้นตอทั้งยอดพันธุ์ดีเนี่ยครับเพื่อให้มีความสะอาดนะครับ ในการใช้นะครับเราก็ใช้เนี่ยแบบนี้นะครับ ก็ฉีดพ่นแบบนี้เลยครับ เราก็ฉีดพ่นแบบนี้ครับเพื่อที่จะทำความสะอาดมีดคัตเตอร์แล้วก็หลังจากที่ฉีดพ่นแบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาพวกผ้าที่สะอาดนะครับมาเช็ดแอลกอฮอล์ออกให้หมดก่อนที่เราจะทำการเสียบครับต่อมานะครับก็เป็นยอดพันธุ์ดีที่เราจะใช้ในการเสียบนะครับยอดพันธุ์ดีนี่ตามที่ผมแนะนำในหลายๆคลิปสำหรับการเสียบยอดฝรั่งนี้ผมก็จะแนะนำว่าให้เราใช้ในส่วนของยอดที่เป็นสีเขียวนะครับแล้วก็ ตรงสีเขียวที่ จะเข้าน้ำตาลแล้วนะครับน้ำตาลปนเขียวบ้างช่วงนี้นะครับช่วงนี้จะติดดีมากนะครับระหว่างช่วงน้ำตาลปนเขียวจนถึง กิ่งสีเขียวนะครับสำหรับ บริเวณยอดด้านบนเนี่ยครับในช่วงนี้นะครับในช่วงนี้ สำหรับบริเวณด้านบนในยอดในช่วงนี้นะครับถ้าเรานำมาเสียบจนถึงข้อตานี้ ก็จะติดนะครับแต่ว่าอัตราการติดนี่จะลดลงเนื่องจากว่าเขาอ่อนจนเกินไปนะครับทำให้อัตราการติดนี่มีไม่มากเท่าไหร่นะครับถ้าจะให้ดีก็ใช้นี่พวกเนี่ยข้อตาพวกนี้นะครับช่วงจะเริ่มเข้าสีน้ำตาลแล้วก็พวกช่วงที่เป็นสีเขียวพวกนี้นะครับเนี่ยตรงจุดนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับทั้งการเสียบแบบ2ข้อตาหรือข้อตาเดียวเนี่ยสามารถใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ ต่อมานะครับอันนี้เป็นยางวงนะครับยางวงที่เราใช้รัดตรงแผลครับยางวงที่ผมใช้ทุกวันนี้นะครับก็ ใช้ได้ดีนะครับเนื่องจากว่าเวลารัดตรงแผลแล้วนี่เราเอาเข้าถุงอบเนี่ยเราก็สามารถที่จะเราก็ไม่จำเป็นต้องเอายางออกนะครับเวลาที่เขาติดแล้วนี่ยางพวกนี้นะครับจะหลุดลุ่ยออกมาครับเมื่อระยะเวลาผ่านไปประมาณสัก30 ถึง 45 วันเนี่ยเมื่อตอติดกันดีแล้วนะครับยางพวกนี้ก็จะหลุดออกมาเลยครับโดยที่เราไม่ต้องไปแกะ ยางซ้ำอีกทีหนึ่งครับแต่ถ้าเป็นพวก เทปพันกิ่งหรือว่าพวกเชือกปอฟางพวกนี้ครับเราจำเป็นที่จะต้องแกะเทปพันกิ่งหรือแกะเชือกปอฟางออกครับหลังจากที่แผลเขาติดสนิทดีแล้วนะครับเนื่องจากว่าถ้าหากไม่แกะเทปพันกิ่งหรือเชือกปอฟางออกเนี่ยก็จะทำให้แผลคอดกิ่วลงครับตรงแผลที่ เสียบยอดไว้เนี่ยก็อาจจะหักได้นะครับแต่ว่าถ้าใช้ยางแบบนี้เราไม่จำเป็นต้องไปแกะนะครับเพราะว่าเขาหลุดลุ่ยออกมาเองเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นถุงครับถุงที่เราใช้ในการอบนะครับหลังจากที่เราเสียบยอดฝรั่งเสร็จแล้วนี่เราก็จะอบอยู่ในถุงถุงที่เราใช้ส่วนใหญ่เราก็จะเป็นใช้ถุงขุ่นหรือไม่ก็ถุงใสนะครับแต่ตามที่ผมได้ทดลองมาเนี่ยถุงที่เป็นถุงใสนะครับถุงขนาดใหญ่แบบนี้นะครับที่เป็นถุงใสไม่มีการเจาะรูเนี่ยครับ จะมีอัตราการติดที่ดีกว่าถุงขุ่นครับถุงที่มีความใสแบบนี้ครับเป็นถุงใสทั่วไปนี่จะมีอัตราการติดในการเสียบหลังการเสียบยอดนี่สูงกว่าถุงที่มีความขุ่นครับดังนั้นตามที่ผมได้เก็บสถิติมาแล้วก็ศึกษาจากผู้รู้สอบถามอาจารย์ท่านที่มีความเชี่ยวชาญเนี่ยท่านก็ได้บอกข้อมูลว่าถุงที่เป็นถุงใสแบบนี้ครับสามารถที่จะทำให้อัตราการเสียบยอดของเรานะติดดีมากกว่าถุงขุ่นครับตอนนี้ท่านก็ลองศึกษาแล้วก็ลองใช้ดูนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ให้เป็นถุงใหม่นะครับแต่ถ้าเป็นถุงเก่าที่เราใช้แล้วนี่ก็ให้ล้างให้สะอาดแล้วก็อย่าให้มีรูรั่วนะครับถ้ามีรูรั่วเนี่ยท่านไม่ต้องใช้ท่านทิ้งได้เลยนะครับหรือเอาไปทำอย่างอื่นก็ได้ ในการตัดต้นตอเพื่อใช้ในการเสียบยอดแบบเสียบลิ่ม2ชั้นเนี่ยเราสามารถที่จะตัดได้ตามความเหมาะสมนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมก็จะตัดประมาณสัก1คืบก็อีกครึ่งคืบประมาณนี้นะครับตัดสูงประมาณนี้ครับ เนี่ยครับ ถ้าเทียบระดับก็ประมาณสัก 15-20 เซนจากพื้นดินตรงนี้นะครับในการตัดนะครับสำหรับการตัดนี่ถ้าเราใช้วิธีการแบบเสียบลิ่มนี่เราจะตัดเป็น เฉือนทางตรงไปเลยนะครับแต่ถ้าเราใช้วิธีการเสียบลิ่มแบบ2ชั้นนี่ครับเราก็จะใช้ การตัดแบบเหมือนการฝานบวบนะครับ แบบนี้ครับ นี่ นี่ ครับ หลังจากที่เรา ตัดแบบนี้แล้วครับปกติถ้าเราเสียบลิ่มนะครับใช้วิธีการเสียบยอดแบบเสียบลิ่มเนี่ยเราจะตัด ด้านตรงเลยนะครับด้านตรงไม่ใช่การฝานบวบแบบนี้นะครับถ้าเราเสียบลิ่มแบบ2ชั้นเนี่ยเราจะต้องตัดต้นตอให้เหมือนการฝานบวบนะครับเราจะผ่าตรงนี้อีกจุดหนึ่งครับเพื่อที่จะนำลิ่มเข้าไปแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นแผลที่เขาจะประกบกันครับผมจะผ่าลิ่มให้ดูอีกชั้นหนึ่งครับ ตรงลิ่มเนี่ยเราทำด้านบนนะครับอย่าทำด้านล่างนะครับเพราะว่าถ้าทำด้านล่างเนี่ยแผลสำหรับยอดพันธุ์ดีที่จะนำมาเสียบด้านล่างเนี่ยเขาจะเลยแผลไป เลยแผลต้นตอไปอีกนะครับก็จะทำให้เปลืองพื้นที่ในการที่จะ เนื้อเยื่อเขาจะประสานกันเฉยๆนะครับเวลาทำเราก็ทำ อันเนี้ยผ่าลิ่มด้านบนตรงนี้นะครับ เนี่ย ดูลิ่มนะครับ ดูลิ่มที่ผมทำนะครับตรงมีดที่ผม จับอยู่เนี่ยลิ่มก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลิ่มที่ผมผ่าเนี่ยครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับลิ่มสำหรับต้นตอครับ สำหรับยอดพันธุ์ดีนะครับท่านก็ใช้1ข้อตาหรือ2ข้อตาก็แล้วแต่สำหรับมือใหม่ให้ใช้2ข้อตาครับแต่ถ้าสำหรับมือที่เซียนแล้วหรือว่าท่านใดที่มีกิ่งพันธุ์จำนวนน้อยนี่ก็สามารถใช้1ข้อตาได้นะครับ สำหรับยอดพันธุ์ดีนะครับท่านก็เลือกยอดพันธุ์ดีที่มีความสมบูรณ์ไม่มีโรคแล้วก็แมลงรบกวนนะครับท่านก็สังเกตดูดีๆนะครับถ้าหากมีเพลี้ยแป้งเพลี้ยอ่อนเนี่ยท่านก็อย่านำมาเสียบนะครับมันจะทำให้อัตราการติดของเราลดลงเนื่องจากว่าพวกเพลี้ยแป้งเพลี้ยอ่อนนี่จะ ดูดน้ำเลี้ยงจากกิ่งพันธุ์ดีของเราซึ่งก็มีน้อยอยู่แล้วนะครับถ้าหากท่านใดที่นำยอดพันธุ์ดีมาเสียบเนี่ยครับก็ต้องดูดีๆด้วยนะครับ การปาดแผลสำหรับการเสียบ ลิ่มแบบ2ชั้นนี่ก็ปาดเหมือนกันเลยนะครับก็ให้ลงทางเดียวครับ เนี่ย ครับเนี่ย เราจะปาดแผลทางเดียวนะครับอีกด้านหนึ่งเราไม่ปาดนะครับสำหรับการเสียบลิ่มแบบ2ชั้นนี้ด้านนี้เราจะไม่ปาดแผลครับเราจะปาดแผลเพียงแค่ด้านเดียวแล้วก็เราจะทำลิ่มเหมือนกันครับสำหรับ ยอดพันธุ์ดีเนี่ย สำหรับลิ่มของยอดพันธุ์ดีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมอาจจะทำแผลไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ท่านก็สามารถปรับวิธีการได้นะครับ เพื่อที่จะให้แผลสวยครับ เนี่ยนะครับ ถ้า ปาดแผลด้านนี้นะครับ ก็ให้ทำลิ่มตรงด้านบนตรงนี้นะครับ ด้านปลายสุดของแผลนี่ครับ ตรงนี้ สามารถที่จะทำลิ่มตรงด้านปลายสุด ท่านอย่ามาทำลิ่มตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าทำลิ่มตรงนี้ แผลตรงนี้อาจจะเลยแผลต้นตอด้านล่างไป เราก็จะทำให้เสียพื้นที่ในการที่จะเนื้อเยื่อจะประกบกันไปเปล่าๆนะครับ เมื่อเราประกบลิ่มกันแล้วนะครับ เราก็จะได้แผลแบบนี้นะครับ ก็แผลด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลิ่มตรงนี้ก็จะเข้าตรงนี้นะครับ ตรงอีกจุดหนึ่งก็จะอยู่ด้านนอกนะครับ ก็ทำให้เพิ่มพื้นที่ในการที่จะทำให้เนื้อเยื่อติดกันเพิ่มมากขึ้นนะครับเนี่ย ครับ เนี่ยแผลลิ่มแบบเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย ครับ วิธีการเสียบลิ่มแบบนี้นะครับแผลตรงนี้อาจจะไม่ถึง แผลต้นตอมากเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราปาดแผลต้นตอยาวมากกว่าที่ แผลของ ยอดพันธุ์ดีที่เราทำไว้นะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไรครับ วิธีการเสียบลิ่มแบบนี้ก็จะทำให้เพิ่มพื้นที่ในการที่เนื้อเยื่อของเขาเนี่ยระหว่างต้นตอกับยอดนี่จะสนิทกันได้มากขึ้นนะครับ อันนี้ทำให้แน่นดีเหมือนกันนะครับ เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่สามารถทำได้แล้วก็ใช้ได้เป็นอย่างดีสำหรับวิธีการเสียบยอดฝรั่งทั้งเสียบยอดบนต้นตอพร้อมเมล็ดหรือว่าท่านจะไปใช้ใน วิธีการเสียบกลางแจ้ง อันนี้ก็สามารถใช้ได้เช่นกันครับ ครับมาดูการพันแผลนะครับ การใช้ยางวงในการพันแผลก็จะได้ประมาณนี้ครับ ท่านไม่ต้องพันให้ยางวงนี่รัดแผลทั้งหมดนะครับ ก็เว้นช่วงเป็นระยะห่างแบบนี้นะครับ ให้มีพื้นที่ในการที่เขาจะระบายอากาศแล้วก็ระบายน้ำลงด้านล่างด้วยนะครับ เพราะว่าในการเสียบยอดนี่จะมี การระบายน้ำของต้นตอนะครับ ที่เขาดูดน้ำมาตรงแผลด้านบนเนี่ยถ้าน้ำเยอะเขาก็จะระบายออกตรงนี้นะครับ ถ้าเราเอาพวกเทปพันกิ่งพันมิดเลยเนี่ยน้ำก็จะระบายออกยากนะครับ ถ้าน้ำระบายออกไม่ได้อยู่ตรงนี้ แผลก็อาจจะเน่าได้นะครับ ถ้าท่านได้ใช้เทปพันกิ่งเนี่ยก็ให้เว้นไว้ด้านล่างนะครับ เพื่อให้น้ำของเขาเนี่ยได้ระบายออกนะครับ ถ้าอยู่ในถุงครับตัวนี้ หลังจากที่เราเสียบยอดฝรั่งเสร็จแล้วแบบนี้นะครับ เราก็จะเอาเข้าถุงอบนะครับเพื่ออันนี้เป็นถุงอบนะครับ ผมสาธิตให้ดูแล้วก็ต้นฝรั่งตัวนี้อยู่ในถุงอบนะครับ หลังจากที่เราเข้าถุงอบแล้วประมาณสัก20 ถึง 30 วันเนี่ยเราก็สามารถที่จะเปิดถุงอบได้นะครับ หลังจากที่เราเสียบยอดแล้วก็เข้าถุงอบแล้วนี่20 ถึง 30 วันนี่เราก็เปิดถุงอบได้เลยครับ ในการเปิดนี่ครับก็ค่อยๆเปิดนะครับ อย่าเอามาเปิดถุงอบเนี่ยให้โดนอากาศโดยตรงในวันแรกนะครับ ก็คือค่อยๆเปิดออกเรื่อยๆนะครับ โดยยังไม่เอาต้นตอฝรั่งเนี่ยออกจากถุงอบนะครับ ก็คือให้เปิดปากถุงอบ เล็กน้อยก่อนวันแรกครับประมาณ1 ใน 3แล้วก็จนถึงวันที่3นี่เปิดปากถุงอบทั้งหมด แต่ว่ายังไม่เอาต้นตอฝรั่งนี่ออกจากถุงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นให้ท่านสังเกตดูว่าต้นตอฝรั่งนี่สดชื่นอยู่ไหมนะครับ ถ้าต้นใดที่สดชื่นนะครับ ก็ให้ท่านเอาออกจากถุงอบได้เลยครับ แต่ว่า ถ้าต้นใดที่ยังไม่สดชื่นเท่าไหร่นี่ท่านก็เอาไว้ในถุงอบก่อนครับ โดยไม่ได้ปิดปากนะครับ เปิดปากไว้เลยครับ เพื่อให้เขาได้ปรับสภาพอากาศก่อนครับ เพราะว่าบางต้นเนี่ยการปรับตัวกับสภาพอากาศภายนอกเนี่ยถ้าแผลเขายังไม่สนิทดีเนี่ยก็จะมีการปรับตัวช้านะครับ อันนี้เป็นฝรั่งแดงอยุธยาเบอร์3นะครับ ที่ผมเสียบยอดไปโดยใช้การเสียบยอดแบบข้อตาเดียวนี่ท่านสังเกตดูนะครับ อันนี้เป็นแผล การเสียบลิ่มแบบ2ชั้นนะครับ ที่ผมได้เสียบไว้ ฝรั่งแดงอยุธยาเบอร์3นะครับ เนี่ยประมาณนี้เลยครับ แผลพวกนี้ก็จะสังเกตว่าเขาจะติดกันใน2ด้านนะครับ ตรงจุดหนึ่งที่ลิ่มเข้าไปแล้วก็ตรงด้านนอกที่ลิ่ม ตรงด้านนอกที่แผล เขาสนิทกันเนี่ยครับก็จะมี2จุดนะครับ ตรงลิ่มด้านในแล้วก็ตรงแผลด้านนอกเนี่ยครับก็เป็นอันว่าการเสียบลิ่มแบบ2ชั้นนี่ก็จะเพิ่มปริมาณพื้นที่ในการที่ เนื้อเยื่อของเขาเนี่ยจะสนิทกันได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ การเสียบลิ่มแบบ2ชั้นนี้มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือว่า ยอดเนี่ยก็จะ มีความแน่นหนามากขึ้นนะครับสำหรับการเสียบลิ่มแบบนี้ครับ แต่ข้อเสียก็คือว่าอาจจะผ่าแผลยากมากกว่าวิธีการเสียบลิ่มแบบปกตินะครับก็คือการผ่าตรงกลางเลยเนี่ยการเสียบลิ่มแบบปกติเนี่ยจะทำง่ายแต่วิธีการเสียบลิ่มแบบ2ชั้นนี้จะทำยากกว่าครับแต่ก็มีพื้นที่ที่จะทำให้เนื้อเยื่อเพิ่มขึ้นนะครับเนื้อเยื่อติดกันเพิ่มมากขึ้นครับ อันนี้เป็นตัวอย่างครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็น วิธีการ เสียบยอดฝรั่งโดยวิธีการเสียบลิ่มแบบ2ชั้นซึ่งทางสวนเกษตรวันหยุดของเราก็นำมาฝากพี่น้องเกษตรกร ให้เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับสำหรับการ เสียบยอดฝรั่งหากท่านใดมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ